เพื่อให้ได้ฝ้ายคุณภาพในการนำไปทอผ้า กลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์พื้นเมืองบ้านดินทรายอ่อน ตำบลหัวนา อำเภอเมืองหนองบัวลำภู จึงต้องปลูกฝ้ายใหม่ทุกปี ที่สำคัญเป็นฝ้ายที่ปลูกแบบปลอดสารเคมีค่ะ พื้นที่การปลูกฝ้ายของกลุ่มเป็นแปลงสาธิตมีทั้งหมด 5 ไร่ และยังมีการแจกจ่ายฝ้ายให้กับสมาชิกกลุ่มในพื้นที่ เพื่อนำไปปลูกและมาส่งขายให้กับทางกลุ่มค่ะ
ที่นี่เราจะปลูกปีต่อปีนะครับ เราไม่ได้ปลูกข้ามปี เนื่องจากว่าถ้าปลูกข้ามปีแล้วเนี่ยสมอที่ได้ในปีถัดไปมันจะเล็กลง เพราะฉะนั้นเราก็เลยปลูกเป็นปีต่อปี ฝ้ายเนี่ยมันไม่ได้ปลูกในอีสานเนี่ยมามากแล้ว เปลี่ยนไปปลูกพวกมันพวกอ้อยเป็นพืชเศรษฐกิจเชิงเดี่ยว แต่ว่าเราเนี่ยมาทอผ้าเราอยากเป็นต้นน้ำของวัตถุดิบ เราก็เลยมาปลูกฝ้าย นะครับ แล้วก็ ทำเป็นศูนย์เรียนรู้ให้ชาวบ้านเนี่ยให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยรู้ถึงกรรมวิธีในการทำเส้นใยที่มาจากฝ้ายจริงๆ ไม่ใช่เส้นใยที่มาจากโรงงาน
ฝ้ายที่ปลูกเป็นฝ้ายพันธุ์น้ำตาลลุ่มภู การปลูกในพื้นที่บ้านดินทรายอ่อน เป็นพื้นที่ดินทรายละเอียด มีธาตุเหล็กสูง ส่งผลให้ดอกฝ้ายมีสีที่เข้ม การปลูกจะเลือกปลูกช่วงฤดูฝน เพื่อให้ธรรมชาติดูแล และเป็นการลดต้นทุนการใช้น้ำค่ะ บำรุงด้วยปุ๋ยคอก ปลูกประมาณ 120 วัน ก็เก็บฝ้ายได้แล้วค่ะ คุณผู้ชมคะที่มานั่งอยู่ตรงนี้อย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าเป็นธิดาฝ้ายหรือนางพญาฝ้ายนะคะ แต่ดิฉันพาคุณผู้ชมมาดูฝ้ายน้ำตาลลุ่มภูนะคะ ว่าหน้าตาเป็นยังไงนี่ค่ะ สีน้ำตาลสวยมากค่ะคุณผู้ชม พี่ต้นคะ ฝ้ายน้ำตาลลุ่มภูนี่คือข้อดีมีข้อดียังไงบ้างตรงนี้
ก็ ฝ้ายน้ำตาลลุ่มภูเนี่ยนะครับ สังเกตดูว่าปุยฝ้ายเขาจะเป็นสีน้ำตาลเข้ม
ค่ะ
ผ้าย้อมครามเนี่ยเวลาที่เอาฝ้ายขาวไปย้อมเนี่ยมันจะกินเนื้อครามเยอะ ซึ่งทำให้เป็นต้นทุน แต่ฝ้ายน้ำตาลลุ่มภูเนี่ยเวลาทำเป็นเส้นใยแล้ว
ค่ะ
พอไปย้อมครามแล้ว มันจะได้สีที่เข้มกว่าฝ้ายขาว ซึ่งมันจะประหยัดต้นทุนในการย้อม
ค่ะ
กว่าครึ่งเลยนะ
และเห็นว่าถ้าไม่ย้อมก็สามารถเอาฝ้ายตรงนี้ไปย้อมไปทำเป็นผ้าทอได้เลย
ใช่ คือถ้าเราไม่ย้อมมันก็จะเป็นสีน้ำตาล
น้ำตาล
เราก็ประหยัดอีก
ค่ะ หลังจากที่ได้ฝ้ายแล้วก็นำมาทำเป็นเส้นด้วยการบีบเม็ดออกนำมาดีดม้วนเป็นก้อนแบบเรียวยาวและนำไปปั่นให้เป็นเส้นได้เพื่อเตรียมย้อม ผ้าฝ้ายของที่นี่นะคะไม่ต้องกังวลเรื่องของสารเคมีค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าสีที่นำมาย้อมผ้าเนี่ยเขาใช้สีจากธรรมชาติปลอดภัยแน่นอนค่ะอย่างตรงนี้ที่ย้อมอยู่สีม่วงอ่อนๆแบบนี้ก็ได้จากสีของดอกอัญชันค่ะ สีสวยมากเลยนะคะพี่ สีที่ได้จากธรรมชาติมีมากมายกว่า 10 สีเลยค่ะ มีทั้งฝักคูณจะให้สีน้ำตาล ดอกอัญชันให้สีม่วง ส่วนขมิ้นก็จะให้สีเหลืองค่ะ โดยนำมาหมักประมาณ 3 เดือน ถึงจะนำไปย้อมผ้าได้
ด้านนู้นก็จะเป็นพวก มะม่วงมีอะไรหลายอย่างค่ะ
เอาแล้วสีที่มาหมักคือเราเอาหมักนี่เราผสมกับอะไรน้ำเปล่า
น้ำตาล
น้ำตาล
กับน้ำเปล่า
น้ำตาลกับน้ำเปล่า
ใช่ค่ะน้ำตาลทรายก็จะมีสัดส่วนที่ น้ำ20 ลิตร ต่อน้ำตาล3 กิโลใช่ค่ะในถัง
แล้วก็พวกส่วนผสมหลัก
ส่วนผสม
อย่างจะเป็นดอกอัญชันหรือขมิ้นหรืออะไรอย่างนี้
ใช่ใช่แล้วว่าแต่เราจะ เลือกสีไหนที่เราชอบ
การย้อมผ้าของที่นี่ก็จะมีการย้อมทั้งแบบร้อนและแบบเย็นค่ะ แต่วันนี้ที่สาธิตให้เห็นเป็นการย้อมแบบเย็น โดยนำผ้ามาย้อมแบบไม่ต้องต้มค่ะ และต้องบิดสีประมาณ 30 นาที หากแช่ไว้อาจจะทำให้สีไม่สม่ำเสมอค่ะ เสร็จแล้วนำไปตากในที่ร่ม เพราะว่าหากโดนแดดที่แรงเกินไป อาจจะทำให้สีซีดได้ค่ะ เมื่อย้อมผ้าฝ้ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็นำไปทอค่ะ ซึ่งการทอจะใช้เวลาประมาณ 5 วันขึ้นอยู่กับลวดลายค่ะ
อันนี้จะเป็น signature ของที่ร้านเนาะ
ค่ะ
จะเป็นฝ้ายทอฝ้ายปม
ฝ้ายปม
จ้ะลักษณะเด่นเขาก็คือจะไม่เนียนเรียบ
อืม
เราใช้จุดความไม่เนียนเรียบเนี่ยมาเป็นจุดขาย
อืม
texture จะเป็นสูงๆต่ำๆค่ะ
อืม
ทำให้มีความรู้สึกว่าไม่เรียบเสมอกัน
อืม
จ้ะก็จะเป็นเสน่ห์ของลายผ้าตัวนี้หนองบัวลำภูเนี่ยจะเป็นเมืองผ้าขิด
ค่ะ ผ้า
เราจะทอผ้าขิดกันมาแต่ดั้งแต่เดิมเป็นเมืองที่มีความงามเรื่องผ้าขิดจ้ะ
อืม อืม
ตัวนี้เราก็เลยคิดเป็น ผ้า สามฤดูเมืองลุ่มภู
อืม
ค่ะถ้ามองไปใกล้ๆตัวนี้จะเป็นเหมือนสายน้ำที่ไหลลงจากภู
ค่ะ
ภูพานน้อยหนองบัวลำภูของเราซึ่งจะมีน้ำตกเท่าโต้เป็นแหล่งท่องเที่ยวตรงนี้เราก็ได้แรงบันดาลใจมาค่ะพอมีน้ำก็จะมีปลา
ค่ะ อืม อืม
ก็จะมีปลา ปลาขาวสร้อยค่ะ
อืม
ของหนองบัวลำภูตัวนี้ชาวหนองบัวลำภูชอบเอามาทำปลาร้า
ค่ะ
อร่อยมากค่ะทีนี้พอมาถึงฤดูแล้งน้ำก็ไม่หลากแล้วน้ำก็จะแค่กระเพื่อมกระเพื่อมแต่ก็จะมีดอกบัวอยู่ในบึงใจกลางเมืองหนองบัวลำภูค่ะ
อืม ค่ะ นอกจากนี้ยังมีลวดลายอื่นๆที่ขายดี ทั้งลายสายน้ำไหลในบึงบัว ขิดสลับมี มัดหมี่ลายสร้อยหมากค่ะ ผ้าฝ้ายจะถูกนำมาแปรรูปเป็นเสื้อกางเกงกระโปรง มีการออกแบบให้มีความทันสมัย ราคาก็อยู่ที่หลักพันค่ะ โดยจะจำหน่ายที่หน้าร้านของกลุ่มภูริสาผ้าไทย ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ กลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์พื้นเมืองบ้านดินทรายอ่อน ปัจจุบันมีสมาชิก 35 คน มีเครือข่ายภายในจังหวัด 3 อำเภอ ได้แก่อำเภอเมือง อำเภอศรีบุญเรือง และอำเภอโนนสังค่ะ ซึ่งการรวมกลุ่มก็เป็นการสร้างรายได้กับชุมชนเป็นอย่างดี
ก็ได้เพื่อน ได้ ประสบการณ์ ถ้าเพื่อนให้ไปประชุมเนาะทางการเพื่อนก็ให้เราไปประชุมบ้างก็ได้ บทเรียนใหม่ๆมา ได้เพื่อนได้ความรู้เพิ่มเติม หลังจากเราทำไม่เป็นอะไรบางอย่างเราไม่รู้
เราก็ยังคงซึ่งงานท้องถิ่น เราก็จะอนุรักษ์ ขนบธรรมเนียมประเพณีแล้วก็วิถีชุมชน การทอผ้าพี่อ้อยจะไม่ให้คนมารวมกันทอที่จุดจุดเดียว ซึ่ง แม่ๆเนี่ยจะไม่มีความสุขเวลาทอผ้า ถ้าได้ทออยู่ที่บ้านใครบ้านเรา ตื่นเช้าขึ้นมาเอาตั้งหม้อข้าวเสร็จทอผ้าได้นิดหน่อยเอาส่งลูกไปโรงเรียนเสร็จมาทอ เราก็ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สังคมก็อยู่ได้
หากใครที่สนใจอยากจะมาศึกษาเรียนรู้เรื่องของการทอผ้าฝ้ายหรือการย้อมสีแบบธรรมชาติ ทางกลุ่มก็ยินดีให้คำแนะนำค่ะ ซึ่งในอนาคตที่นี่ก็เตรียมที่จะเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรของจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ